ผีกองกอยที่โป่งพลับพลึง การออกไปสู่ชีวิตกลางแจ้งตามป่าเขาลำเนาไพร เป็นลมหายใจของข้าพเจ้ากับเพื่อนพ้องผู้มีรสนิยม ที่พร้อมจะออกไปสัมผัสกับป่าดงพงไพรอยู่แล้ว เมื่อเราว่างจากงานและหลีกหนีความคับคั่งจอแจอันน่าเหน็ดเหนื่อยในเมืองกรุง ซึ่งไม่มีวันที่จะหนีพ้นไปได้ แต่ช่วงเวลาที่ว่างเมื่อใด เราก็จะออกไปแสวงหาธรรมชาติ ชื่นชมกับวิหกนกร้อง และเสียงของแมกไม้ที่ไหวพริ้ว ท่ามกลางกระแสอันแสนบริสุทธิ์ที่ชื่นโชยมา หลังจากเล็กแพรขาว มือปืนผู้แม่นฉมังยิงกวางผู้เขางามในป่าเขมรกลิ้งลงไปด้วยไรเฟิลตรงโป่งดิบใหญ่ใกล้ลำธารพลับพลึง ทำให้ชนะศรีอุบลมีความคิดใหม่เกิดขึ้นมา ไหนๆเราก็บุกลึกเกินเลยมาถึงเพียงนี้แล้วอะ โป่งพลับพลึง นายข้าเมาแกเห็นรอยตีนเสือย่ำไว้ไม่เก่านัก เรานั่งซุ่มพักผ่อนซุ่มยิงกันสักคืนปะไร ก็ดีดีว่า ข้าพเจ้าหายใจหอบด้วยความเหนื่อยจากการรอนแรมมาในป่ากัมพุชจนเย็นย่ำในยามนั้น พวกเราแม้จะหนุ่มฉกรรจ์เดินป่าฉกาจก็เมื่อยล้า อยากดื่มแล้วล้มตัวเอกเขนกโดยไม่จำเป็นว่าจะเป็นตรงไหน ขอเพียงให้มีผ้าใบกางกั้นน้ำค้างและก็เหล้าบรรเทาความเยียบเย็นตามประสาคนเข้าป่าก็พอเพียง เมื่อดำรงแสนชูวงศ์ ขอให้การพักแรมคืนนี้เป็นการเตรียมล่าเสือลายพัดกลอน ที่จะเข้ามากินกวางที่เรายิงทิ้งไว้ตรงโป่งพลับพลึง ชนะศรีอุบลก็เห็นด้วย เพราะเราเตรียมอาหารแห้งไว้แล้ว โดยไม่ต้องกังวลต่อการหุงต้มหรือก่อกองไฟ ดำรงงัดข้าวห่อที่เตรียมมาจากแคมป์ใหญ่ แจกจ่ายให้ทุกคน ผู้ที่เดินทางอันทุรกันดาร ทุกคนกินกันด้วยความอร่อย ความหิวเป็นประการแรก เนื้อเก้งตากแห้งน้ำพริกเผาไข่เค็ม ข้าพเจ้าก็ล้วงเหล้าในย่ามออกมารินแจก หลายคนไม่ดื่มแต่นายข้าเมาพอใจ เมื่อโยนจอกเหล้าเข้าปากอย่างชื่นมื่น เราดื่มและกินกัน มีความสุขตามประสานิยมไพร ดำรงโยนจอกเหล้าแก้วที่สาม และบิปลาสลิดแห้งเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ผมต้องขอดูตรงซากกวางอีกที มีรอยตีนสัตว์พิกลย่ำอยู่แปลกจริงๆ ก็เสือไม่ใช่หรือชนะถาม ไม่ใช่เสือ ดำรงสั่นหัว รอยตีนเล็กนิดเดียว งั้น ก็คงเป็นรอยเม่นนะ รอยพวกหมาป่าหมาจิ้งจอก เล็กแพรขาวลากเสียงยาวๆตามแบบของเขา คิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดมันมีตีนข้างเดียวนะ ดำรงร้องบอกเมื่อขอเหล้าจากข้าพเจ้าอีกจอกหนึ่ง อ่า มันจะเป็นไปได้ยังไงสัตว์มีตีนข้างเดียวนี่มันต้องเป็นสัตว์ เฮ้ยมันต้องเป็นสัตว์พิการดิวะก๊ก ชนะหัวเราะกาก เฮ้ยใช่วะผีป่ากำมังเฮ้ยหรือมันจะเป็นผีกองกอย เฮ้ยนะ แกพูดถูกว่ะ ถ้ารอยที่เห็นตีนเดียวอ่ะเป็นรอยใกล้ซากกวางตัวนั้นอ่ะมันต้องเป็นผีกองกอย ก๊ก เราไม่เคยได้ยินผีอย่างนี้ดิ มีแต่ผีขโมดผีต้องเหลืองผีป่า เล็กอุทาน ผีกองกอยเนี่ยมีจริงๆไม่ใช่ผีอย่างเสือสมิงแปลงกายร้อยแปดเป็นผีตีนเดียวอ่ะ คราวนี้ดำรงหันมาทางข้าพเจ้า ถามพี่ชาลีดูสิ ว่าหลักฐานเรื่องผีกองกอยมีความเป็นมายังไง ฉันก็รู้จักพี่ชาลีเหมือนกัน ข้าพเจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อน แต่ได้ศึกษาจากบันทึกของอดีตนักปกครอง ข้าหลวงผู้มีประสบการณ์ในดงดิบมาช้านานเป็นบรรทัดฐาน จึงได้ชี้แจงไปตามที่ได้พบเห็นมา ท่านเจ้าคุณราชเสนาได้บันทึกเหตุการณ์เรื่องผีกองกอยว่าอย่างน่าศึกษาและก็สนใจเป็นที่สุด เจ้าคุณราชเสนาสร้างพจนานุกรมฉบับเพิ่มเติม ให้ความรู้เป็นพิเศษที่ดียิ่งอันควรผนวกเข้ามาในพจนานุกรมที่มีค่าควรแก่การศึกษา ผีกองกอยชาวภาคกลางแต่ก่อนว่าผีตีนเดียว ในอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ปรากฏว่ามีชาวป่าพบรอยตีนขนาดเล็กเป็นตีนข้างเดียว คงเคยอย่างเกงกอยไปกระมังจึงถูกขนานนามว่าผีกองกอย ในป่าดงบนภูเขียว เรียกว่ารอยผีกองกอย และถือกันว่าเป็นผีดูดเลือดที่จะลอบลงมาดูดเลือดหัวแม่ตีนของคนที่นอนหลับสนิทใต้ต้นไม้ ที่มันยึดเป็นรังอยู่ ข้าพเจ้าสรุปเล่าตามที่ท่านนักปกครองในอดีตบันทึกไว้ ซึ่งก็มีข้อเท็จจริงดังที่กล่าวมา นึกถึงผีขาเดียวที่โป่งพลับพลึงแล้วยังเป็นเรื่องสยองขวัญพวกเราอยู่ไม่น้อย หากแต่ว่าอบอุ่นอยู่กับมือปืนฉมัง เพราะเล็กแพรขาวมือปืนตีนเปล่า กล่าวคือเขาจะยิงแม่นเมื่อไม่สวมรองเท้า แต่คราวนี้ข้าพเจ้าไม่ไว้ใจเพราะเล็กสวมรองเท้ายาง เกรงว่าจะยิงไม่แม่นเหมือนตีนเปล่า เขาบอกข้าพเจ้าว่าขืนบุกป่าตีนเปล่าน้ำตำแย่สิพี่เอ๋ย ชนะก็ยิงแม่นอย่างยิ่งคนหนึ่งในขบวนนักนิยมไพร ถ้าเสือเข้าหรือผีกองกอยกระโดดตีนเดียวขืนมาต่อแยก็น่าจะคว่ำลงไปได้ไม่ยาก เรายังวิจารณ์กันจนใกล้พลบค่ำ เมื่อมองไปยังซากกวางที่นอนกลิ้งอยู่ริมโป่งพลับพลึง ห่างประมาณสักยี่สิบห้าเมตร จากโคนไม้ที่เราซุ่มนั้นมีละเมาะไม้เตี้ยๆเป็นฉาก พอที่จะมองเห็นเป้าหมายข้างหน้าชัดเจน เมื่อลองส่องไฟฉายกราดไปบริเวณนั้น ผมสงสัยว่าเป็นผีกองกอยอะ ลิงมีขาเดียวเป็นไปได้ยังไงอะ ชนะตั้งกระทู้ขณะมืดลงมากแล้ว ก็หลักฐานท่านว่ามาอย่างนั้นน่ะเราก็ต้องยอมรับดิ ข้าพเจ้าซดเหล้าเข้าไปอีกจอกหนึ่ง ป่าเริ่มเย็น ลมจากชายเขาโชยเยือกเข้ามา เปลี่ยนจากความร้อนเผาเป็นเย็นเฉียบทันที ก็เพราะเหตุแบบนี้ความไข้จึงได้มาถึงตัวโดยไม่รู้ตัว แต่เราก็เตรียมยาป้องกันไข้ป่าไว้พรักพร้อมแล้ว เนื่องจากเขตที่จะต้องนอนสมด้วยมาลาเรีย ในทันใดนั้น หัวหน้าพรานเขมรก็ผงะตกใจเมื่อชนะพูดขึ้นว่า สัตว์เมืองสองขาก็ยังพิการมีขาเดียวได้เลย เหตุใดสัตว์ป่าอย่างลิงค่างหรือวัวควาย จะเหลือขาไม่ครบบ้าง มันจะผิดแปลกอะไรกันเล่า เอาทำไมพระเอกพูดอย่างนั้นเล่า นี่ตาข้าเม่าสงสัยหรือ สัตว์ป่าก็อาจเกิดมาแล้วไม่มีขาไม่มีแขนหรือมีขาข้างเดียว แต่ตาข้าเม่ายังไม่เคยพบเคยเห็น ว่ามีสัตว์ในป่าขาด้วนไม่ว่าจะเป็นขเชน ดรอมเรือช้าง กระใบกระบือ จะมีก็แต่ที่เลี้ยงไว้นั่นแหละ อย่างที่ทางหมู่บ้านของตาข้าเม่าอ่ะ วัวออกลูกมามีห้าขาเงี้ย หรือบางทีก็ออกมามีสองหัว งั้นก็ดีสิในข้าเมา เล็กแพรขาวทำท่าสนใจจริงจัง จะได้เอาไปออกงานผู้ข้อทองเก็บเงินรวยหน้าดูเชียว สัตว์ที่ออกมามีสองหัวมีห้าขาน่ะอยู่ได้ไม่นานนะนายเดี๋ยวมันก็ตาย คราวนี้นายข้าเมาหันมาทางข้าพเจ้า แต่ลิงขาเดียวผีกองกอยเนี่ย มันจะยังไงยังไงอยู่นะนาย ถ้ามันมีจริงอ่ะก็คงออกมาให้เห็นนั่นแหละ ข้าพเจ้ามองไปในความหม่นมืดที่ปกคลุมป่ามาอย่างรวดเร็ว ดำรงกวาดไฟฉายไปที่ซากกวาง ส่องสาดขึ้นไปบนขาคบไม้อันหนาทึบด้วยพุ่มขนาดของใบ จนกระทั่งชวนให้คิดว่า น่าจะมีลิงมีข้างอาศัยเป็นรังของมัน เรานั่งกันเงียบๆในความมืดมิดเหนือโป่งพลับพลึง ข้าพเจ้าเอนหลังฟังเสียงแมลงกรีดปีกเสียงแซ่ พรานเขมรได้ดื่มด่ำกับสุราเพียวๆหลายจอก ก็ค่อยลืมความหวาดผวาในเรื่องของวิญญาณ เล็กแพรขาวจัดแจงถอดรองเท้ายาง ดังที่รู้กันในวงนักการยิงปืนอยู่แล้ว ดำรงก็ล้วงเอาเหล้าขาวขวดเล็กในย่ามออกมารินใส่จอกเพิ่มเติม เสียงนกระวังไพรเพรียกขานยามมาในตอนดึกสงัด หลายคนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ในข้าเมาถูกเมรัยกล่อมจนม้อยกระรอกไปอีกคนแล้ว ข้าพเจ้ายังระทึกต่อสิ่งที่เชื่อว่าน่าจะมีอะไรผิดสังเกต อาจเป็นลางสังหรณ์ที่เราเคยเชื่อกันและก็เป็นความจริง ดำรงสะกิดข้าพเจ้า พี่ชาลี ฟังสิเสียงของมันนั่นแหละไอ้กองกอย เสียงแผ่วหนักๆและค่อยๆดังขึ้น ข้าพเจ้าฟังช่วงท้ายของเสียง ที่ดังกรีดกร้องไปในแนวไพร มันก็ไอ้ลิงกังลิงขโมน ไอ้หน้าแดงก้นแดงนั่น มัน มันอะไรวะ ชนะถามเสียงแผ่วเบา ประสาทของเขาดีมากอดทนอย่างยอดเยี่ยม ไม่มีใครตอบคำถามชนะ เพราะเสียงดังกังวานเสียดแทงหัวใจอย่างพิกลก็เกิดก้องขึ้นอีก เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก นั่นแหละเสียงไอ้กองกอยข้าพเจ้าว่า งั้นก็กระหน่ำมันไปเลย ไฟฉายสาดพุ่งตรงไปยังโป่งพลับพลึง เรามองเห็นแสงตาสีเขียวมรกตวาวอย่างน่ากลัวสะท้อนตอบอย่างเด่นชัด ความหวังที่จะยิงเสือซึ่งได้กลิ่นเลือดกวางแล้วเข้ามานั้นเปลี่ยนทางไป เมื่อเสียงผีกองกอยมาร้องท้าทาย มันจะเป็นผีสางผีขโมดหรือภูตพราย เราก็ไม่ได้นึกในตอนนั้น นอกจากเมื่อแสงไฟฉายเห็นสีเขียวเรืองเป็นประกายชัดอย่างนั้น ชนะจึงลั่นไกของเขาก่อนเพื่อน อะไรอะนายขมเมาทะลึ่งลุกขึ้นจากท่านอนทันควัน ดำรงเชื่อว่ากระสุนที่ชนะยิงเข้าเป้านั้น เสียงร้องอย่างเจ็บปวดดังจนทำเอาข้าพเจ้าขนลุกสู้ แม้กระทั่งพรานเขมรก็ร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนก เสียงเจี๊ยกเจี๊ยกถี่ๆนั้น ดังในลำคอลึกๆดังครอกครอกครอกแล้วก็เจี๊ยก จากแสงไฟฉายที่กราดถึงสองดวงสว่างเจิดจ้า เรามองเห็นแสงตาสีเขียวพรายกระพริบมากมายไต่ตามโคนต้นไม้นั้น เสียงร้องดังเกลียวกราว เล็กแพรขาวลั่นไรเฟิลเข้าอีกนัดหนึ่ง คราวนี้ดวงตาและเสียงร้องโครมตรงโป่งพลับพลึงเงียบกริบราวกับนัดไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น เราออกไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง ว่าผีกองกอยตีนเดียวมีจริงหรือเปล่า รอยตีนที่เห็นย่ำเหยียบไว้โคนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น มีลักษณะเล็กนิดเดียว ก็สอดคล้องต้องกัน แต่เจ้าตัวที่นอนตายไม่ห่างซากกวางนั้น ลักษณะเป็นลิงเหมือนค่างตัวเล็กนิดเดียว แต่หน้าตาของมันนั้นแก่เหมือนอายุสักร้อยปี นี่แหละไอ้ผีกองกอย หัวหน้าพรานเขมรร้องบอกเรา เมื่อชี้มือไปยังซากของมัน พรานป่าเชื่อว่าผีกองกอยผีตีนเดียว ตามที่เชื่อกันนั้นไม่ผิดแผกกับผีโป่งค่าง ที่ชอบลงมาดูดเลือดพวกเดินป่า ซึ่งเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยหลับไหลจนกลายเป็นเหยื่อของผีโป่งหรือผีกองกอยดังกล่าว จากโป่งพลับพลึง มุ่งสู่โป่งอีหมี เราผ่านเส้นทางทุรกันดารในสมัยนั้นด้วยความยากลำบาก เพราะพื้นที่เป็นหล่มลึกจนต้องใช้สลิงเข้าช่วยฉุดตัวเอง เราลากเอาตัวพรานนำจากโป่งน้ำร้อนมาด้วยกันสองคน ทุ่งตะเรืองเป็นป่าเนื้อดีในสายตาของพวกเรา ป่าชายแดนแห่งนี้ ข้าพเจ้าชอบสายน้ำจากลำห้วยใหญ่ ที่ทอดผ่านมาจากภูเขาสูง น้ำใสไหลเย็น เราสดชื่นจากการอาบน้ำอาบท่ากันนานเท่านาน ขณะที่สุปรีชาบงการให้สมุนของเขาไปขึ้นมะพร้าว แต่เมื่อมองดูลำต้นแล้วมันสูงและลิ่วอะไรอย่างนั้น มะพร้าวทุกลูกที่ถูกปลิดลงมาจากทลาย จะตกแตกเกือบทุกลูก จนกระทั่งข้าพเจ้าสั่งให้โยนลงไปในลำธาร เพื่อไม่ให้มันแตก ป่าเมืองจันทร์ได้ชื่อมาช้านานแล้วว่าเสือใหญ่ชุกชุม ในสมัยก่อนเสือกินคนที่ดุร้ายฉกาจฉกรรจ์ มีในป่าทั้งนี้ยิ่งกว่าป่าแห่งอื่น นอกเหนือจากเสือ ป่าระกำก็ดกดื่นดาดไปในไพรกว้างเหล่านั้น บรรดาเหล่าหมีต่างก็แสวงหาอาหารที่มันชอบนั่นก็คือระกำ และเลือกกินเฉพาะระกำหวานเสียอีกด้วย เมื่อเข้าถึงป่าก็ต้องออกป่าทันที โดยวัยที่ยังหนุ่มแน่น สุธีพบกับหัวหน้าหมู่บ้านทุ่งตะเรือง ซึ่งเรามีสารจากในอำเภอบ่งบอกมาแล้ว ขอให้ให้ความสะดวกในการพักผ่อนในป่าชายแดนเขมรนี้ ผู้ใหญ่บ้านเรียกตัวพรานหนุ่มมาให้ข้าพเจ้ากับสุธีอย่างทันใจ เขาเป็นพรานที่เก่งกว่าใครในป่าทางละแวกนี้ สุธีพอใจ เพราะตอนนั้นกำลังเย็นมากแล้ว เราต้องการนั่งห้างหรือนั่งซุ้มเพื่อยิงเสือหรือหมีก็ได้ตามข่าวที่ได้รับรายงานว่ามีเหลือเฟือ ถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องไปโป่งอีหมี พรานกล่าว วะ มันก็เป็นโป่งตัวเมียหมีตัวเมียสิวะ สุธีหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ กรอปอไม่รู้ว่าตัวเมียตัวผู้นะนาย ชื่อโป่งนี้เรียกกันมานาน กรอปอให้คำตอบยิ้มยิงฟัน สุธีสะพายไรเฟิลจุดสามเจ็ดห้า ข้าพเจ้าถือไรเฟิลสามศูนย์ทับศูนย์หก กรอปอพรานเขมรเชื้อสายไทยถือปืนกระบอกเก่าแก่ของเขาด้วยความมั่นใจ มันเป็นปืนเพลิงที่เขาอวดด้วยว่าล้มกระทิงและก็วัวแดงมาแล้วด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว เราเชื่อเพราะพวกพรานป่าที่กล้าหาญชาญชัยจะยิงอย่างกระชั้นชิด เรียกว่ายิงจ่อเปรี้ยงเดียวสัตว์ใหญ่ขนาดไหนก็ล้มคลืน เราออกเดินทางก่อนชิงพลบ ระยะทางจากที่พักไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ กิโลเมตร ข้าพเจ้าชอบป่าทางแดนต่อแดนของไทยเขมร เพราะงดงามด้วยแมกไม้ที่เขียวสะพรั่ง ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอย่างสง่างาม ชาวบ้านชาวป่าจะตัดต้นไม้มาเพื่อสร้างบ้านเรือนพอคุ้มชีวิตของเขาเท่านั้น ป่าที่ถูกบุกเบิกเป็นไร่ก็ทำกันในขอบเขต ไม่กว้างใหญ่ถึงกับเผาผลาญ เราเดินตามพรานไปด้วยการเดินค่อนข้างเร่งร้อน เพราะจะเฝ้าซุ้มที่โป่งอีหมีนี้เพียงคืนเดียว พรานเขมรรับรองว่าจะต้องมีสัตว์ใหญ่เข้ามา เป็นโป่งอาถรรพ์และก็ท้าทายพรานป่า ป่าเยียบเย็นเยือก ผมสังหรณ์ว่าจะต้องได้พบกับสัตว์ใหญ่นะคุณสุธี ข้าพเจ้าบอกกับเขา ขณะที่ปัดกิ่งไม้ขวางหน้า แล้วรีบเดินตามไปในป่าที่เริ่มมีเสียงเพรียกดังมาจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย คุณก็หวังได้ว่าเก้งกวางมันเต็มไปทั้งป่าเนี่ย แต่นั่นแหละเราอาจจะได้ยิงเสือ สุธีพูดเสียงหนักแน่น เราก้าวลงจากห้วยแห้ง ผ่านป่าสูงที่กระหนาบด้วยพญาไม้ พรานเขมรเดินดุ่มอย่างเร่งร้อน เพื่อจะให้ถึงที่หมายเร็วไว จนเราต้องเตือนให้เดินช้าลง เพราะระหว่างทางมีด่านมีรอยสัตว์ใหม่ๆย่ำทิ้งไว้ เราเข้านั่งที่ซุ้มซึ่งได้รับการตกแต่งไว้อย่างดีแล้วตรงหน้าโป่งอีหมี ด้านหลังสระน้ำไม่หนาแน่น ข้าพเจ้าสำรวจตรงโป่งข้างหน้าเป็นดินเค็มที่มีรอยสัตว์เข้ามากินดินโป่งกันมากมาย แต่ก็เป็นรอยเก่าๆถึงกระนั้นก็บ่งว่าเป็นดินโป่งที่สัตว์ป่าจะต้องเข้ามากินกันเป็นประจำ การนั่งห้างนั่งซุ้มหรือการตามรอยไปในป่าลึกนั้น บางทีพรานประจำป่าแห่งนั้นๆก็มักจะปกปิดเรื่องราวของป่าอาถรรพ์ หรืออำนาจมืดที่เกิดขึ้นจากวิญญาณไพร เราเข้าไปนั่งในซุ้มนั้นพาดปืนไว้กับบังไพร พรานเขมรกรอเปาชี้มือไปยังโป่งข้างหน้า ซึ่งเป็นโป่งดินที่มีรอยสัตว์ป่าหลายชนิดเข้ามากินดินโป่ง มีทั้งรอยเก่าและก็ใหม่ปะปนกันไป คืนนี้ก็คงได้สัตว์แน่นาย กรอเปาบอกกับเรา นี่กรอเปา อะไรเนี่ยนาย กรอเปานี่เป็นภาษาเขมร แปลเป็นภาษาไทยเรียกว่ากระเป๋าใช่ไหม นายก็รู้จักภาษาเขมรนี่ เออ ฉันเป็นคนไทยเชื้อสายเขมรเหมือนกันนะ กรอเปา ข้าพเจ้าใช้จิตวิทยา งั้นนายก็เป็นญาติกอเปาละสิ พรานกระพุทธมองข้าพเจ้าเหมือนสงสัย ข้าพเจ้าจึงเดาะภาษาเขมรเข้าไปอีกเต็มประโยคว่า พวกยงเจียบองพะโอนคเนียเตรวสรอรันคเนีย พวกเราเป็นพี่น้องต้องรักกัน เสียงพรานกรอเปา อุทานออกมาระรัวลั่นว่า เวลานี้เราเป็นคนไทยกันหมดแล้วนาย สำเนียงเขมรนั้นไพเราะ กรอเปาเชื่อว่าข้าพเจ้าเชื้อสายเขมรอย่างไม่สงสัย หลังจากพูดภาษาเขมรกันอีกสองสามประโยค ป่าทั้งป่าก็มืดสนิท คืนนั้นมืดมิดเป็นข้างแรม เสียงลมเริ่มพัดแรงขึ้น หวีดหวิวเหมือนเสียงใครมาผิวปาก เราไม่พบรอยสัตว์ใดเข้ามาเลย จนกระทั่งเกือบสองทุ่ม ข้าพเจ้าต้องดื่มระงับประสาทที่กำลังสั่นคลอน นอกจากเสียงลมที่พัดกรีดไปตามแนวไม้ จนเหมือนเสียงร่ำร้องกระไรพิกล เสียงนกที่ร้องครางมาจากพุ่มไม้ ไม่ต่างกับคนไข้เลย เสียงคึกๆที่ดังมาแต่ไกล ราวกับฝูงวัวแดง หรือกระทิงกำลังควบเข้ามา แต่แล้วในระยะประมาณห้าสิบเมตรที่ไกลออกไป เสียงนั้นกลับเงียบชะงัก หายไปจนกลายเป็นเสียงเงียบกริบ โป่งนี่แรงเหมือนกันนะนาย กรปบอกข้าพเจ้า สุธีพยักหน้าอย่างเข้าใจ ทันใดนั้นเสียงนกถือๆก็ครางขึ้น ดังมาจากอีกด้านหนึ่งของซุ้ม มันเป็นพวกนกแสก นกที่เชื่อกันว่าเป็นนกผี หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในป่าก็คงมีแต่เสียงลมที่หวีดหวิวดังเป็นครั้งคราว ข้าพเจ้าสะกิดสุธี เมื่อมีเสียงจากต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับโป่งนั้น เสียงเหมือนกำลังตะกุยตะกายต้นไม้ดังถนัดชัดเจน กระเพรา เสียงมีที่ต้นไม้ข้างหน้านั้นใช่ไหมกระเพรา ข้าพเจ้าถาม คง คงเป็นหมีนาย เสียงพรานเขมรสั่นๆ กระเป๋าของเราทวนเรียกหมีเป็นภาษาเขมรอย่างพรั่นพรึงขึ้นมา ในตาเขาเบิกกว้าง ข้าพเจ้ามองเห็นเพราะอยู่ชิดติดกัน ร่างของเขาสะท้าน เป็นอะไรกอเปาเห็นอะไร กอเปาเห็นอะไรมีเข้าโป่งใช่ไหม ข้าพเจ้ารุกเรา ค คลคลาขมุมหมีหมีแม่ลูกอ่อน อะไรบางอย่างทำให้สำเนียงของพรานขแมแผกเพี้ยนไป ข้าพเจ้าหันไปทางสุธี ซึ่งประทับจุดสามเจ็ดห้าเตรียมยิงเต็มที่แล้ว สุธีเดี๋ยวผมฉายไฟนะ ถ้าได้ยินเสียงอีกคนน่ะ สุธีพยักหน้า กระเป๋ามองเลิ่กลั่กด้วยความกลัว ข้าพเจ้าเปิดไฟฉายพุ่งตรงไปที่โป่งอีหมี แล้วสาดแสงจี้ไปโดนพญาไม้ต้นใหญ่นั้น ร่างดำรุงรังด้วยขนปุกปุยสองตัว ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก กำลังตะกุยต้นไม้พร้อมด้วยเสียงร้องอย่างข้างแค้น สุธีเหนี่ยวไกจุดสามเจ็ดห้าเปรี้ยงออกไป เสียงร้องของหมีแม่ลูกอ่อนก็ดังขึ้นและก็รูดหล่นลงมาทั้งสองตัว ข้าพเจ้ากวาดแสงไฟฉายตามแต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลย เสียงเงียบงันทันที แม้จะกวาดแสงไฟตวัดไปมาอีกครู่ใหญ่ก็ไม่พบสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทั้งๆที่สุธียืนยันว่ายิงถูกแน่นอน เสียงพรานกระเป๋าถอนใจยาว พร้อมกับร้องออกมา ว่ามันทำอย่างนี้มาสองสามหนแล้ว กรปบอกว่านั่งสุมกับผู้ใหญ่ มันถูกยิงตายไปตั้งเกือบปีแล้ว ไอ้เซกาเป็นคนยิง ยิงทั้งแม่ทั้งลูก วิญญาณที่สิงสู่อยู่ด้วยความผูกพันกับที่ตายของมัน ทำให้หมีแม่ลูกอ่อน วนเวียนหลอกล้อพราน จนกระทั่งชาวทุ่งตะเรือง เรียกโป่งนี่ว่า โป่งอีหมี ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุด กับเรื่องเล่าแห่งป่าไพร เรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับ ที่แฝงตัวอยู่ในดงลึก ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ